สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเล่นเกม Minecraft นะครับผมกับพี่ชายสุดรักของผมนะครับผมนั่นก็คือ KTZtv นะครับผมพี่เก่งนะครับผมก็เล่น Minecraft ไม่เป็นเลยนะครับผมแล้วผมก็เล่นไม่เป็นนะแต่ว่าผมคือพอรู้ไอเทมบางสิ่งบางอย่างอยู่บ้างนะครับก็คือพอมีพื้นฐานอยู่นิดหน่อยนะครับวันนี้ผมก็เลยกะจะมาแกล้งพี่เก่งนะครับผมเพราะว่าเขาคือไม่รู้อะไรเลยอะเกี่ยวกับ Minecraft อะคือไอเทมอะไรไม่รู้เลยนะครับผมคลิปจะเป็นยังไงจะสนุกหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
เนี่ย อ่ะอันนั้นก็เพื่อนเองเหมือนกันนะพี่ไปละ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ใส่ชุดให้เองดูดีกว่า โอเคเท่ไหม
นี่เคชุดทองเลยพี่ เฟี้ยวจัด
<laughs> ทำไมมันได้ชุดง่ายจังอะ
ชุดทองมันเหยียบลาวาไม่เจ็บนะพี่
ไม่
<laughs> มันมีบัฟไงพี่
มันจะบัฟได้ไงเรา
เอาไป
มันไม่ได้จะใส่รองเท้าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เหยียบอ๋ออันนี้
อุ้ย อะไรอ่ะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> มันเป็น เหมือนก้อนลาวาเนี่ยพี่เนี่ยอันเนี้ยมันเหยียบแล้วเจ็บ
อ๋อนี่แค่เหยียบก้อนลาวายังเจ็บเลยคิดสภาพเราโดดลงไปอ่ะจะเหลืออะไรวะเองดูสภาพดิตายได้3ชีวิตเองล่อพี่ลงไป <laughs> ลาวา ตายแล้วทำไงแล้วเมื่อกี้ จะถึง100วันไหมต่อไปพี่จะสร้างอุปกรณ์แล้วนะอุปกรณ์ตัดไม้ แล้วอุปกรณ์ตัดไม้นี่คืออ๋อนี่ใช่ไหม คือเราต้องตีตรงกล่องใช่ไหม
ใช่พี่ ถ้าเกิดพี่จะคราฟใช่ไหมพี่ต้องมีของให้ครบก่อนเช่นแบบ
ยังไง
พี่ลองกดที่รูปสีแดงก่อนนะที่ถ้าเกิดมันไม่ครบคือมันจะเป็นกรอบสีแดงใช่ไหมพี่กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกว่าให้คือมันต้องการอะไรบ้างเช่นไม้สติ๊ก2ก็ไม้ที่แปรรูปแล้ว3วางแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็ต้องเอาไม้ใหญ่มาแปรรูปเป็นไม้ก้อนก่อนเป็นไม้แพงอะว่า
อืม สมมติว่าพี่อยากได้พวกค้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ต้องทำไงอะ
พี่ก็ต้องคราฟ
รู้ <laughs> มันต้องคราฟมันต้องคราฟเลย เอาบ้านแบบไหนอะ
เอาบ้านสัก
normal ไอ้
100 คูณ 100 พี่
สูงไหม เฮ้ยใหญ่ไป มาแค่นี้แหละ
เอาแบบพออยู่ก็ได้พี่
เนี่ย แถวนี้มันมีรังผึ้งด้วยพี่ตีรังผึ้งได้ไหม
พี่ลองดูก็ได้นะมันจะได้น้ำผึ้ง
ได้ใช่ไหมมันมีผึ้งวิ่งผึ้งวิ่งเข้ารังเมื่อกี้
ใช่พี่มันจะได้น้ำผึ้งน้ำผึ้งมันจะเอามากินได้
ตามันแดงแจ๋แล้วตอนเนี้ย มันไล่อยู่อ่ะ พี่ว่าเองน่าจะเก่งกว่าพี่นะเรื่องสร้างเนี่ยใช่ปะ
ไม่พี่ผมสร้างไม่เป็น
มันดูไม่น่าเชื่อถือเลยเองพูดอ่ะ เองเหมือนหลอกใช้พี่อ่ะ จริงๆเหมือนแบบเองขี้เกียจอะไรแบบเอ้ยยอพี่เอ้ยเก่งเก่งเก่งทำอีกทำอีกอะไรเงี้ย
ไม่
รู้สึกงั้นเลย หลังคานี่คือเรา ตีปิดไปเลยได้ใช่ไหมแต่พี่จะเอาไอ้หินมาตีเฮ้ย
แปะไฟก่อน
สวยว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวมาครับของแท้ บ้านเราเหมือนโบสถ์เลยอะ
<laughs>
เข้ามานี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลย
ไม่เป็นสัตว์เป็นส่วนเลยจะหินก็ไม่หินจะไม้ก็ไม่ไม้
โคตรเหี้ย
อันนี้ก็ได้นะแบบเปิดโล่งๆอย่างเงี้ย open air
เราได้เหรอผีไม่เข้าใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ต้องอันนี้
อุ้ยพี่ได้มาได้ไงเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ย
ข้อไหนครับ
นี่ เนี่ยที่ทิวโยนให้พี่อะในมืออะ
ไม่รู้อ่ะพี่ตีอะไรไม่มั่วๆอยู่ดีก็ได้มั้ง
เนี่ยมันคือที่ฮิววะน่ะพี่ลองมาไอ้นี่ดิใช่แหละพี่ลองมาตรงนี้มันจะฮิวถาวรเลยพี่
ได้เหรอ
เนี่ย
นิวถาวรคือยังไงอ่ะ
คือพี่โยนใส่พื้นใต้ตีนตัวเองอะพี่ลองกดคลิกขวาดูอะ ไม่พี่กดคลิกขวา item อะลองกดคลิกขวาดู
ไป โอ้โห เฮ้ยกูรู้เลยมันจะ เฮ้ย พี่เองจะหลอกพี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเองก็ดูดิมันเป็นฮิวยังไง เองเคยหลอกคนอื่นแล้วเองหลับไหม ก็น่าจะต้องสักวันหนึ่งอ่ะ
เออพี่เอาไม้มาอยู่ใช่ไหมพี่เอาไม้มาเยอะใช่ไหม
เอามาเยอะอยู่ครับ
พี่เอามาเท่าไหร่อะ
แล้วมันอ๋อเอามา19ครับ
19
ใช่ครับ
โอเคงั้นขุดดิพี่เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่น่าพอพี่
เออคิดได้เลยเดี๋ยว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 นี่ บ้านเราหรือเปล่า
<laughs> ไม่เอาเศษหน่อยพี่เดี๋ยวเอานิดหน่อยพอละไปอุ้ยเจอเรืออับปางพี่อุ้ยมีกล่องพี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
โอ้โห
ได้เลย
พี่มาดูดิ
ตื่นเต้นอะไรวะเองไม่เคยเห็นเหรอ
มีเพชรด้วยพี่โอ้แล้วเหล็กโคตรเยอะอะพี่
พี่เจอหน่อย ถือว่าดีใช่ปะ
ดีพี่แล้วแบบมีขวด EP ด้วยนะพี่ขวดนั้นอะขวดน้ำยา
อ๋อก็คือมันจะเพิ่มเลเวลเหรอ
ใช่มันจะเพิ่มเลเวลเรา
เราอาจจะต้องพักอยู่แถวนี้แคมป์อะไรไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าเราจะกลับบ้านกว่าจะกลับบ้านถึง
พี่บ้านเราอยู่ข้างนี้เองนะ
ใช่ไหม เหรอเอาไม่ใช่เรามาตั้งไกลนึกว่าอยู่ไกลแล้วโทษเดี๋ยวไปเถอะ
<laughs> เราวิ่ง เนี่ยบ้านเราอยู่ข้างหน้าพี่มานอนกัน
โอ้อะไรอ่ะแป๊บเดียวเอง นี่เราเดินไปครึ่งแบบแล้ว
เออเลยคือแบบ โอ้ย โอ้ยจะตาย
พี่ก็จะตายเหมือนกันเนาะ
<laughs> มันเข้าบ้านพี่ ไปแล้ว
เฮ้ยจะตายจะตายเลือดเหลืออันเดียว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าน้องเราเข้าบ้านเข้าบ้าน
นอนไม่ได้ด้วย
เร็ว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  เดินได้ไหม
แมงมุมอยู่ข้างบ้านนอนไม่ได้พี่
อ้าวทำไงอ่ะเฮ้ยมันเข้า
ใจตัวเอง
มาบ้านได้ไงอ่ะ
อุ้ยบนหลังคาพี่
พี่มันปีน
หลังคาพี่
บ้าน
<laughs>
ไม่มีหลังคาเป็นไงล่ะ เปิดประทุนเนี่ยชอบเหรอบ้านก็ไปด้วยเย้ย
แล้วก็เอาไปแค่พวก
ได้ได้
อาหารบล็อกแล้วก็ ที่ขุดอย่างเงี้ย
นามิ นามิ
เราแล้วก็เดี๋ยวพี่
นามิ
save เตียงใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเราเอาเตียงไปคนละอัน
นามิ
เราจะ
นามิ
<laughs> โอ๊ย
เอ้า
เอา
อะไรวะเนี่ย ไอทิวฆ่าพี่
ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มหรือว่าดูการ Survival แบบเต็มที่นะผมก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง KTZtv นะครับผมเป็นช่องพี่เก่งนะครับผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะครับการแกล้งแบบนี้ทุกคนชอบกันไหมใครที่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมว่าชอบให้ผมแกล้งอะไรตรงไหนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน